ดาเลือกสิ่งที่แม่วางไว้แถวแถวเครื่องซักผ้านั้น ดามองเลย ปึ้ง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 เหรียญทิชชู่แต่มีสิ่งหนึ่งที่โดนตาโดนใจมากเลย ปากกาน้ำเงิน ดาเห็นปากกาน้ำเงินของแม่ที่วางไว้นั้นแล้วแบบ ได้เวลาสงครามเย็นแล้ว แม่จะพาให้หนูแค้นทั้งประเทศถ้างั้นหนูจะก่อสงครามเย็นในตู้ซักผ้าของแม่เนี่ยแหละ ดาโยนปากกานั้นลงไปในเครื่องซักผ้าอย่างไม่ลังเล แล้วก็ปล่อยให้มันปั่นไปด้วยกัน ผ้า ปั่นกับเครื่องซักผ้าบวกกับปากกาเท่ากับตู้ม ตู้นั้นกลายเป็นสีน้ำเงิน ตอนที่มันกลายเป็นสีน้ำเงินแล้วเนี่ย แม่ผมแบบว่ากำลังเดินมาเพื่อที่จะตากผ้าตอนนั้นตู้มันร้องและดาได้ยินเสียงแม่บ่นเฮ้ยทำไมมันเป็นสีน้ำเงินเฮ้ยแม่ลืมแยกเอาปากกาออกมาจากกระเป๋า โอ้ไม่นะผมเลยแบบว่ารู้แล้วมันสำเร็จ แล้วก็ทุกวันนี้ แม่ไม่รู้ว่านั่นคือผมที่ทำ <laughs> แม่ผมก็ยังคงบอกว่า ทิ้งเสื้อพวกนั้นไปที่มันเลอะหมึกปากกา แต่ว่า โตมาเนี่ย มันยังมีเสื้อบางตัวที่เล็ดลอดมาตอนดาเก็บผ้า ดาเห็นอุ้ย
มีเงินกินหนมแล้วเย
ขอบคุณนะคะ
้
เด็กซอโซ่นอหนู5555บวก
ก็ถ้าสมมุติวันหนึ่งโซดาพาแม่เข้ามาใน stream ด้วยเนี่ยทุกคนอย่าฟ้องแม่นะว่าโซดาเป็นคนเอาปากกาไปลงในเครื่องซักผ้าเคปะดิวนะอย่าฟ้องแม่นะทุกคนรู้แต่แม่ห้ามรู้เคไหม <laughs> อย่าฟ้องแม่ผมนะ